ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พ้อกันในห้างเด้อพี่น้อง เจอกันในห้างค่ะ อัน ย้อนหลังวันเด็กเนาะเมื่อวานบ่ได้มาค่ะ <laughs> วันนี้ก็มามีโอกาสได้มาเนาะค่ะกับครอบครัวของบ่าวสุวิทย์เพิ่นเนาะค่ะครอบครัวพี่สุวิทย์คือพี่สาว มาจากเมืองนอกค่ะสองคนเพิ่นก็พามาเที่ยวเนาะ พามาเล่นแต่เบิ่งกิจกรรมมื้อนี้สิไปไสแน่ๆค่ะอันดับแรกอัน music มาเล่นของเล่นอยู่ <laughs> แต่รอลุ้นกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิไปไสแน่ๆไปหยังแน่ๆเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็สิถ่ายให้พี่น้อง ไปเบิ่งได้เห็นค่ะแม่สาวกรรณิกาบ่ได้มาเด้อค่ะป่วยบ่สบาย ท้องเสียค่ะพี่น้องเป็นไลๆกันมาเมิดทุกคนเลยเมิดครัว ไปค่ะตามไปลุ้นไปชมว่ามื้อนี้เฮาสิพาไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะพี่น้องกิจกรรมวันนี้ ไปเที่ยวนำกันเด้อค่ะ <laughs> หลังจากที่ไปซื้อของอิหยัง <laughs> หลายๆอย่างมาเราก็จะมากินอาหารนะคะ
อาหารมาได้บ่ครบ
<laughs> อาหารยังมายังบ่ครบเนาะอันนี้คืออิหยัง
อย่าง
เฮามาอันมื้อนี้เฮาก็มากินอยู่ร้าน แม่พิมพ์ปลาเผาปลาพิมพ์ปลาเผาบ่ อันนี้ก็จะเป็นยำนะคะ มื้อนี้ก็มากับครอบครัวของบ่าวสุวิทย์เด้อค่ะนี่ อันนี้กับคุณแม่เดี๋ยวสิหันไปนี่ก็คุณแม่ค่ะ แม่ของบ่าวสุวิทย์ เอออันนี้เป็นแม่ของบ่าวสุวิทย์เด้อค่ะนี่ อันนี้ก็หลานสาวเนาะค่ะอแมนด้า นี่ลูกชาย เออ อันนั้นก็เป็นพี่สาวคนกลางเนาะค่ะอันนี้คือพี่สาวคนโตนะคะเขาไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่ <laughs> เป็นหยานนี่ยัง <laughs> ทั้งคนแบบยันยัน อ่ะค่ะค่ะ
แซ่บ
วันนี้เขากะสิ
แซ่บ
รออาหารมาครบเนาะค่ะกะสิกินกันค่ะ สั่งอาหารหลายอย่างเนาะ
ตักเอาใส่นี่แล้วก็ราดน้ำ
มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันค่ะที่ร้านอันป้าพิมพ์ปลาเผาเนาะ อยู่เมืองสุรินทร์ค่ะ
เดี๋ยวให้อาหารมา
เขาก็มีอาหารหลากหลายอย่างอยู่ ร้านนี้เนาะค่ะ มีเมนูเยอะแยะเลย
คือต้มโคล้งปลาคังเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกันเมนู บ่แม่นเมนูอันนี้ได้เมนูในเมือง
This is delicious. I never had fried fish soup. Tom cook? Tom Kong? Oh, it's so good. แซ่บ แซ่บ อีหลี Delicious. And I enjoy Isan food very much.
แซ่บบ่ ต้มโคล้งปลาคัง
ก็แซ่บ
ต้มโคล้งปลาคังบ่เขาว่า
แซ่บบ่ลูก
ข้าแต่เคยกินครั้งแรกบ่นี่เธอ
แม่น
แซ่บบ่แซ่บอยู่คุณแม่ว่าแซ่บอยู่
อันไง
อันนี้ลุยคนต่อไป
เออ แซ่บบ่ลูก
อันนั้นมันหนัก
Finally, he's okay with me.
แซ่บแซ่บ
ตอนเห็นสาวกรรณิกาใส่เสื้อผ้าจังซี่พี่น้องเป็นจังไดแหน่ โอเคบ่ รู้สึกอึดอัดไหม
เดี๋ยวมันบ้า
แซ่บบ่
เห็นแต่ใส่ชุดทำงานเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย have something wrong with the แซ่บพี่น้องต้มยำปลาคังกินครั้งแรกที่พี่ตะบุญมาล่ะ
บ่ลูก เอาเห็นหยังนั่นเห็นหยังนั่นอู้ อู้ เออ
มาแล้วพี่น้องข้าวผัดทะเลบ่ อ๋อ น่ากินไหมคะ ยอด อาหารก็มาเรื่อยๆค่ะก้อยบ่าวสุวิทย์ขาดบ่ได้เลยนี่ ก้อยเนื้อ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันค่ะนานๆได้มีโอกาสมา บรรยากาศแบบนี้เนาะ ยังมาไม่ทัน อันยังมาบ่ทันเมิดเด้ออาหารเธอสิกินก้อยนะ
Oh, number one model. <laughs> No, I want to try.
อ้าว ฝรั่งสิซิมมันก้อย ก้อยเมืองไทย เยอะ
แซ่บแซ่บอีหลี
อุ้ยมันมืด
Very good.
เข้าไปก่อนเลย
Wow. First time trying this dish. It's reminiscent of a beef tartare. It's delicious.
เวทเอาข้าวผัดบ่ เอาลูกเอาไปให้เอาไปให้
เอาคำแรกบ่ทันอันนี้คำที่สองค่ะพี่น้อง ว้าว เป็นจังได
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
So delicious. Reminiscent of a beef tartare. The French cuisine does it, but definitely different ingredients, Thai ingredients, spicy, sweet, and savory. Beautiful. Thank you.
อร่อยไหมแม่จ๊ะ
แบ่งมาข้าวผัดไปกิน ไฟไฟ ไฟไฟ
Said pad Thai.
บ่ไฟ that means
The fire.
เอาบ่แมงดาหอย อิ่มแล้วเอาอีกบ่ อิ่มแล้วเอาบ่ อุ้ยบอกอันนี้โทรศัพท์คือสิโดนมันเปื่อน ไอ้ต้มอันนี้
ป่านนั้นมันใส่เวลาโดน
ต้มแปซา
ปลาส่อน
แปซาเออเลือกแปซา แปซาก็ต้องถอด
มันต้องใส่เวลาโดน
ว่าเดียวละกินไปคนละอัน
เลยโกเข้ามา
แต่เธอกัดจะมาเฮ็ดมันหล่นคือกันฉันก็บ่ลงเสียแล้วเนาะ ยา ยา
ไปอยู่กับแซ่บไปอยู่กับแซ่บ
ไปโอนกันแก่
แซ่บมาหนองแน่เร็ว อิ่มหรอบอกไปหลังมึง
อิ่มยัง
แต่
อิ่มแล้วอิ่มแล้วไปเล่นแมคโครไป
แซ่บ
Wow.
แม่มากินต้มแปะซาบ่ลูก
ระวังระวังจับมือมัน
ป้า
โอ้ยปล่อยโอ้ย เมนูเด็ดค่ะพี่น้อง แปะซะปลาซ่อน
ปลาใหญ่ปลาปอเตีย
อ๋อ
ออกบ่ ปลาปอ
อ๋อสุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งเด้อ
เด้อมากินนะกัน
แปะซะ ปลาช่อนบ่
อืม
แซ่บบ่บาวสวิต
I order this
มาเลยกิน
มันตอนไหนซิมซิมใหม่
ซิมเบิ่ง
แม่จะเอานี่ใส่ให้น้ำมันด้วย
เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
Sour and sweet sour all the herb.
โอ้มิวสิกว่ะ
Put a little noodles in
ไว้
ปลาอันนี้น้ำแปะซะ
There's something.
ก็ไง
ข้างหลังมันสิสะท้อนแสงในจังหน่อยเด้อค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่ามัน
มันคือมัน
ร้านเขามันนั่นโอเคไหมอร่อยบ่ แต่แซ่บเนาะ กูดเฮ้ยมันสิเป็นฝรั่ง
เฮ้ยกูด
<laughs>
แซ่บมากินหน่อยเนาะ
แซ่บกินหน่อย
บ่น้ำมันสิกินอีกแม่
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
<laughs> ได้ชิมยัง
อิ่มแล้ว
อร่อยไหม
อร่อย
ตัวนี้ก็ได้
แม่ก็กินจนอิ่มละถาโดนไหล
ได้เคยกินหมดขวดแล้วมั้ง
ซิกอย่าเล่นแก้วฉันสิเฮีย โอเค
ไฟ
ไฟ
ไฟเนี่ย
ไฟลวก
แซ่บค่ะมาเด้อมากินกันพี่น้อง
กูทั้งคุณยกถ้วยสดล่ะ
แบบนี้ครับ
แซ่บอีหลี Oh my god.
แซ่บอีหลี oh my god เหรอ
มันได้กันเสีย
No, I'm okay.
ให้พี่นั่งนะ ให้พี่ดานั่งนั่งเนี่ย เออ
That fish is amazing.
มานี่เร็ว
Yeah,
โอ้ระวังระวังระวัง no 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 ระวังชนนะลูกมันชนคนหลีไม่ปล่อย
Everybody else gonna post today all day.
พิซซ่าดิ
เออต้องเรียนพิซซ่าที่ไทยเนาะ
บอยใช้อะไรเขียนเนี้ย
หลายคนเฮ็ดบ่
คนเห็นมันก็บ่มี
Chef Oi.
เบิ่งสุวิทแซ่บอีกรอบนึงค่ะ
แซ่บหลายรอบ
แซ่บหลายรอบแล้ว
พี่น้องน้ำลายไหลมา
หมดเลยแม่นบ่ที่สั่งมาหมดเลยแม่นบ่ มาเรื่อยๆเนาะค่ะอาหาร
See you at the model.
อันนี้ก็สิกินบ่หมดแล้วพี่น้อง เด็กๆก็อิ่มกันหมดแล้ว สำหรับตอนนี้ก็อิ่มกันละเด้อพี่น้อง
กินบ่หมดเลย
กินบ่หมดค่ะอาหารแค่นี้กินไม่หมดนะคะ
That fish.
สายกิน
บ่แม่สายกิน สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องเอาไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะมิวสิกก็ได้แมคโครมาคันหนึงเนาะค่ะมาห่าง ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ ร้านไปเลย
ค่ะพี่น้องหลังจากนี้เราก็สิไปห้างกันต่อเนาะค่ะ ไปซื้อของใส่ของกินอาหารทะเลค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แมคโครมิวสิก
มามา เอา
สมัยเด็ก
เจ้าอย่านั่งเด้ แล้วจังเจ้าหานั่ง
สมัยแต่กี้เนาะ
โอ้ย มันสิฟ้าขาด
แต่ไปแต่กี้ในโรงเรียนนี่โอนจนตกตั้มหัวแตกกับพี่
ไม่เริ่มมาเอาเร็วเส้นนี้สิ
ฮะ